ขนลุกสะเทือนวงการ อเมริกาล่าตัวบิวภูริพล หลังโชว์ฟอร์มเทพใน 100 เมตร ญี่ปุ่นถึงกับขยี้ตา เมื่อเห็นความเร็วสุดขีดของเทพบิว ขึ้นแท่นเร็วสุดในเอเชีย อเมริกาทึ่งเด็กไทยวัย 18 ปี ทำอันดับพุ่งแบบไม่หยุด แล้วมาดูกันว่าความสำเร็จครั้งนี้จะพาเขาไปไกลแค่ไหน ห้ามพลาด สามารถรับชมได้ในคลิปนี้เลย ก่อนจะไปชมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ข่าวดีล่าสุดที่สร้างความภูมิใจให้กับวงการกรีฑาไทย ก็คือเรื่องราวของวิวภูมิพลบุญสอน หนุ่มน้อยวัยเพียง 18 ปี ที่ก้าวขึ้นมาเป็นนักวิ่งที่เร็วที่สุดในเอเชีย และเป็นที่จับตามองของวงการกีฬาระดับโลกในเวลานี้ วิวไม่ใช่แค่นักกีฬาหน้าใหม่ แต่เขาได้พิสูจน์ตัวเองด้วยการสร้างสถิติใหม่ และคว้าเหรียญรางวัลสำคัญกลับบ้านมาแล้วหลายรายการ ในช่วงที่ผ่านมา วิวได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาชิงแชมป์โลกที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นการแข่งขันที่ถือว่าสำคัญ และเป็นบทพิสูจน์ความสามารถของนักกีฬาจากทั่วโลก วิวได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการวิ่ง 100 เมตรชาย และยังคว้าเหรียญทองแดงจากการแข่งขันวิ่งผลัด 4x100 เมตรชายมาได้อีกด้วย ผลงานของวิวไม่เพียงแค่สร้างความภูมิใจให้กับครอบครัว และแฟนกีฬาชาวไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ๆอีกด้วย การแข่งขันในสหรัฐอเมริกาครั้งนี้ วิวต้องเจอกับสภาพอากาศที่ไม่คุ้นเคย เพราะเป็นช่วงฤดูหนาวที่อากาศค่อนข้างเย็น ทำให้การวอร์มอัพก่อนลงแข่งค่อนข้างยากลำบาก แต่ถึงอย่างนั้น วิวก็ยังสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจของเขา ส่งผลให้เขาทำเวลาได้อย่างน่าประทับใจ และทำให้ชื่อเสียงของเขากระจายไปทั่ววงการกีฬา สิ่งที่ทำให้วิวเป็นที่สนใจในหมู่สื่อกีฬาต่างประเทศ ไม่ใช่แค่ความเร็วในการวิ่งเท่านั้น แต่ยังเป็นทักษะในการควบคุมจังหวะ และความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสภาพสนามที่แตกต่างกันไป วิวได้พิสูจน์แล้วว่า เขาสามารถแข่งขันในระดับโลกได้อย่างไม่ด้อยไปกว่านักกีฬาจากประเทศอื่นๆ ซึ่งสิ่งนี้เองที่ทำให้เขาได้รับการจับตามองจากมหาวิทยาลัย และสถาบันการศึกษาชื่อดังในสหรัฐอเมริกา หลายแห่งได้ส่งข้อเสนอให้วิวไปศึกษาและฝึกซ้อมต่อที่นั่น ซึ่งเป็นโอกาสที่สำคัญในการพัฒนาฝีมือ และเตรียมตัวเข้าสู่วงการกีฬาระดับโลกอย่างเต็มตัว ในขณะนี้วิวกำลังพิจารณาข้อเสนอเหล่านั้น โดยครอบครัวของเขาก็ให้การสนับสนุนเต็มที่ในการตัดสินใจครั้งนี้ การไปศึกษาต่อในสหรัฐอเมริกาไม่ใช่แค่การเพิ่มพูนความรู้ในด้านการกีฬา แต่ยังเป็นโอกาสที่ดีในการฝึกฝนทักษะภาษาอังกฤษ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการสื่อสาร และการร่วมงานกับทีมงานและนักกีฬาระดับโลก ในส่วนของสถิติการแข่งขัน วิวทำเวลาได้ดีที่สุด ในระยะ 100 เมตรชายคือ 10.06 วินาที ซึ่งเกิดขึ้นในปี 2023 และยังคงรักษาผลงานได้ดีในปี 2024 ด้วยสถิติ 10.13 วินาที แม้ว่าเวลาจะต่างกันเล็กน้อย แต่นั่นก็แสดงถึงความสม่ำเสมอ และความมั่นคงในฟอร์มการวิ่งของเขา การที่วิวสามารถทำเวลาได้ดีในสนามที่ไม่คุ้นเคย และสภาพอากาศที่ยากลำบาก แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัว และการเตรียมตัวที่ดีของเขา ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญสำหรับนักกีฬาที่ต้องแข่งขันในเวทีระดับโลก นอกจากนี้ วิวยังมี ความสามารถในการสร้างพลังและความเร็วตั้งแต่ต้นจนจบการแข่งขัน ซึ่งเป็นสิ่งที่นักวิ่งระดับโลกต้องมี และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของวิวในการแข่งขันในระดับที่สูงขึ้น ในการแข่งขันวิ่งผลัด 4x100 เมตรชาย ทีมของไทยทำเวลาได้ดีที่สุดที่ 39.39 วินาที ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่เปรู ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมไทย ทั้งนี้ต้องให้เครดิตกับนักกีฬาทุกคนที่ทำงานกันอย่างเต็มที่ และมีความสามัคคีในการแข่งขัน การวิ่งผลัดต้องอาศัยความสัมพันธ์ และการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดระหว่างสมาชิกทีม ซึ่งทีมไทยทำได้ดีมากในจุดนี้ วิวไม่เพียงแค่เป็นนักวิ่งที่เก่งในด้านความเร็วเท่านั้น แต่ยังมีความสามารถในการทำงานเป็นทีม และการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้เขาเป็นนักกีฬาที่ครบเครื่อง และมีศักยภาพที่จะไปได้ไกลกว่านี้ในอนาคต ด้านสื่อกีฬาในต่างประเทศก็ไม่พลาดที่จะพูดถึงวิว โดยเฉพาะสื่อในสหรัฐอเมริกา ที่ยกให้เขาเป็นนักกีฬาที่น่าจับตามอง และเป็นนักวิ่งที่มีศักยภาพในการเติบโตในวงการกีฬาโลก สื่อยักษ์ใหญ่ในสหรัฐ ได้ออกบทความพูดถึงความสำเร็จและศักยภาพของวิว และยังกล่าวถึงทีมวิ่งผลัด 4x100 เมตรของไทย ว่าเป็นทีมที่สามารถต่อกรกับนักกีฬาระดับโลกได้อย่างแน่นอน ไม่เพียงแค่สื่ออเมริกันเท่านั้น สื่อญี่ปุ่นเองก็ยังทึ่งในความเร็วของวิว โดยยกให้เขาเป็นนักวิ่งที่เร็วที่สุดในเอเชีย ณ ขณะนี้การที่หนุ่มน้อยจากไทยสามารถก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และมันยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ๆ ได้เป็นอย่างดี วิวภูมิพลบุญสอนในวัย 18 ปี มีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้า และเขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ หากมีความมุ่งมั่นและความพยายามที่แท้จริง วิวไม่เพียงแต่สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองแต่ยังเป็นตัวแทนของประเทศไทย ที่ทำให้ทั้งโลกได้เห็นถึงความสามารถของนักกีฬาไทย ในการมุ่งสู่อนาคต วิวยังมีความท้าทายมากมายที่รออยู่ ทั้งการพัฒนาทักษะและการเรียนรู้ใหม่ๆ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเขามีความมุ่งมั่นที่จะไม่หยุดพัฒนา และเขาจะยังคงทำงานอย่างหนัก เพื่อเป็นนักกีฬาที่ดีที่สุดเท่าที่เขาจะเป็นได้ การสนับสนุนจากแฟนกีฬาและคนไทยทั่วประเทศ เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก ต่อการเติบโตและความสำเร็จของวิวในอนาคต เราทุกคนควรเป็นกำลังใจให้เขาและทีมไทยในการแข่งขันในระดับโลก และร่วมกันสร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศไทยต่อไป ขอแสดงความยินดีกับวิวภูมิพลบุญสอนและทีมวิ่งผลัด 4x100 เมตรชายของไทยอีกครั้งที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ วิวและทีมของเขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าความพยายามและความมุ่งมั่นสามารถทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ สุดท้ายนี้ วิวและทีมวิ่งผลัดชายยังมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่รออยู่ พวกเขายังมีเวลาในการพัฒนาทักษะ และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในเวทีระดับโลก ขอให้ทุกคนร่วมกันสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้พวกเขาต่อไป เพื่อให้พวกเขาสามารถประสบความสำเร็จและสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ ให้กับวงการกรีฑาไทย ซึ่งถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยครับ Go to 1,000 sub ครับ